หวัดดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดสุดสบาย ผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับก็มีเรื่องนอกเรื่องบีบีกันมาคุยกับเพื่อนๆหนึ่งครั้งนะครับ พอดีช่วงนี้ยังไม่มีปืนที่ชอบออกมานะครับ ก็เลยยังไม่ได้จัดหานะครับ และการตกแต่งการซ่อมแซมก็ยังไม่มีนะครับ พอดีไปเห็นตัวนี้มานะครับใน Lazada นะสมัยก่อนอ่ะมันต้องสั่งมีคนเขาเอาเข้ามาแล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีใน Lazada Shopee นะครับ ก็เลยสนใจก็เลยซื้อมาเล่นนะครับ เพื่อนๆบางท่านที่เคยเห็นเคยเล่น หรือว่าอาจจะเคยซื้อมาเล่นก็น่าจะรู้นะครับก็คือ ปืนของเล่นอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ กล่องเป็นแบบนี้นะครับคือมาจากเมืองจีนเลยนะครับ ประเทศจีนนะครับ ก็เดี๋ยวดูข้างในกันนะครับพอเปิดออกมานี่มันก็จะมีนี่ พอ เห็นแล้วนะครับ ก็คือมันเป็นโมเดลเนี่ยครับ M1887 Winchester นั่นเองนะครับ เป็นปืนแบบโบราณนะเป็นลูกซอง แต่เป็นของเล่นที่เรียกว่าปืนเนิฟปืนกระสุนอ่อน กระสุนโฟมหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่มันพิเศษคือมันคัดปลอกมันมีปลอกมาให้นี่ครับนี่ถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาออกมาเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องนะก็อย่างที่เห็นนะครับปืนปลอกแว่นแล้วก็กระสุนนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาก่อนนะครับ ก็อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี้แล้วนะครับ ที่อุปกรณ์ทั้งหมดที่ให้มานะครับ คือมีตัวปืนเป็นกระสุนโฟมนะครับ มี 2 แบบนะครับ ก็คือแบบที่เหมือนปืนเนิร์ฟอะครับหัวตันๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบหัวจุ๊บกับพวกแผ่นกระจกที่มันเรียบๆนะครับ แล้วก็มีแว่นนิรภัยนะครับใสๆมาให้ 1 อัน มีปลอกมาให้ 6 ปลอกนะครับ แต่สเกลก็ผมไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ คือวันนี้ผมรีวิวอีกที่นึงนะครับ ไม่มีปลอกของที่มันของบีบีกันแล้วก็ปลอกของอาวุธปืนมาเทียบนะ แต่ผมว่ามันใกล้เคียงกันแต่น่าจะเล็กกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ มีมาให้ 6 ปลอก มีคู่มือ 1 แผ่นนะครับ นี่แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวปืนตัวนี้นะครับ อย่างที่เขาเรียกกันนะครับคือปืนอัดลมปืนเนิร์ฟปืนกระสุนอ่อน กระสุนโฟม หรืออะไรก็ได้นะครับทำงานด้วยระบบอัดลมนะครับ ก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นระบบคานเหวี่ยง จะอัดลมผมคิดว่ามันจะมีชุดกระบอกสูบตรงนี้และใช้ระบบคานเหวี่ยงในการบริหารกลไกนะครับ ตัวปืน อย่าง body ตรงนี้ลำกล้องเป็นพลาสติกหมดนะครับแต่ตัวหลอดกระสุนนี่น่าจะเป็นโลหะอลูมิเนียมนะครับมีรางมาให้นะครับแต่ก็ก๊อกแก๊กนะครับ <laughs> ตามลักษณะของมันนะครับเพราะมันเป็นพลาสติกงานของเล่นนะครับก็มีภาษาจีนบอกอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็มีบอก Winchester Model M1887 ตรงนี้นะครับส่วนด้านนี้ก็เป็นแบบนี้เหมือนเช่นเดียวกันนะครับยึดติดรางอย่างนี้นะครับนี่แบบนี้มานะลักษณะทางกายภาพมันก็เป็นแบบนี้นะครับ โมเดลมันจะไม่1ต่อ1นะครับมันจะแบบผิดเพี้ยนสเกลไปเยอะเลยนะผมคิดว่านะจากดูจากคลิปจับนี่นะครับนี่ ทุกอย่างเป็นพลาสติกหมดนะครับมีแค่แบบเดือยล็อกน็อตที่เป็นโลหะนะแล้วก็หลอดตัวนี้นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับนี่ เป็นสีขาวนะครับคือจริงๆแล้วมันมี3สีนะที่ผมเห็นในเขาลงไว้นะมีสีน้ำตาลสีม่วงฟ้าสีตัวนี้สีขาวนี่นะครับนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับตามที่เพื่อนเห็นเลยเนาะผมเห็นดูแล้วมันน่าสนใจนะครับลูกๆหลานๆพ่อแม่ซื้อให้เล่นก็ได้นะครับสนุกสนุกดีกว่าไปเล่นโทรศัพท์นะครับก็ให้มีอะไรที่เป็นกายภาพเป็นแบบรูปธรรมบ้างนะครับนี่เห็นไหมครับนี่แล้วก็ทำงานก็คือนี่ เหมือน <laughs> ในอาวุธปืนเลยใช้ระบบคานเหวี่ยงแบบนี้นะครับนี่ปุ๊บแล้วก็กดยิง ปึ้ง มันก็จะเป็นเหมือนอัดลมตรงนี้ครับแล้วก็ปล่อยลูกออกไปนะครับนี่แบบนี้นะ แล้วก็มาดูวิธีการบรรจุกระสุนนะครับแล้วก็ปลอกกระสุนที่ให้มาปลอกกระสุนเป็นแบบนี้นะครับให้มา6ปลอกนะครับซึ่งปลอกเนี่ยผมดูแล้วราคาแพงอยู่นะหลายร้อยนะน่าสนใจเลยซื้อมาเก็บมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมเป็นแนวทางนะครับแต่ผมก็คงจะเก็บอะไว้สวยๆนะหรือว่าต่อไปอาจจะทำสีเลยว่าไปเป็นแบบนี้เป็นพลาสติกนะครับไอ้ที่สีทองเหลืองนี่ก็เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็กระสุนอย่างที่บอกก็คือเป็นแบบนี้กับแบบนี้นะครับคือเป็นโฟมนั่นเองนะครับแต่ผมลองเอาแบบนี้ใส่แล้วมันเหมือนกับมันจะชอบติดอะติดขัดไม่คัดปอกนะครับบางทีแต่ถ้าเกิดใส่อย่างเงี้ยจะคัดปอกทุกครั้งนะครับนี่ใส่อย่างเงี้ยปึ้งให้มันเป็นอย่างเงี้ยครับนี่6นัดแบบนี้ก็พร้อมเล่นนะครับแล้วเราก็บรรจุในตัวปืนนะครับซึ่งก็เหมือนกับ <laughs> บีบีกันเหมือนกับในอาวุธปืนเลยนะครับก็คือโยกกรงไกตรงนี้นะครับนี่ให้มันขึ้นมาอย่างนี้ทำงานนี้ครับมันก็คือระบบมันจะปอกจะใส่นี้มันจะบรรจุได้ทั้งหมด6ลูกนะครับในหลอด5นัดใน รังเพลิง1นัดนะครับก็คือบรรจุลงไปในหลอดก่อนนะครับก็คือต้องกดมันจะมีเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ใส่ไปอย่างเงี้ย แล้วก็กดเงี้ยปึ้ง เห็นไหม ได้ feel ดีนะครับได้อารมณ์ดีนะแบบนี่อย่างนี้เลยนะครับได้อารมณ์แบบอาวุธปืนเลยนะนี่ ในตัวนี้ในบีบีกันก็ทำขายนะมีทั้งของญี่ปุ่นนะครับแล้วของไต้หวันจีนนะครับนี่ แล้วก็นัดสุดท้ายเราใส่ไปที่รังเพลิงอย่างนี้นะครับ ปึ้งแล้วก็โยกไกขึ้นมานะโยกกงไกนี่ขึ้นมานะครับนี่คานเหวี่ยงขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ เล่นได้เลยนะครับก็คือนี่ เห็นไหม เนี่ยมันจะมีค้างบ้างนะครับ ก็คือ ตามสูตรครับเราต้อง คัดปอกให้เร็วนะครับ โยกคานเหวี่ยงให้เร็วนะครับ มันถึงจะ ทำงานได้สมบูรณ์แบบนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ วิธีการเล่นและก็ลักษณะของมันนะครับ ก็เพื่อนๆสนใจยังไง อยากจะหาให้ลูกหลานเล่น หรือจะหาเก็บมาเล่นเองนะครับ ก็ลองเข้าไปดูใน Lazada Shopee ได้นะครับ หรือว่าอาลีก็ได้นะ แต่ราคาพอๆกันเลย ไม่ได้ว่าถูกกันด้วยแล้วส่งช้าด้วยอาลีลองหาในบ้านเราก็ได้นะครับ มีแล้วเดี๋ยวนี้มีคนเอาเข้ามาเยอะแยะแล้วนะครับ หรือว่าเป็นร้านข้างนอกในเฟซก็มีนะครับ ยังไงก็ <laughs> ลองหามาเล่นดูผมว่าน่าสนใจนะ น่าเก็บหรือว่าจะมาต่อยอดทำอะไรก็ว่ากันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กน้อยหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนบ้างนะครับ ผิดพลาดไปกันใดก็ต้องขออภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ